ค่ะฉันชื่อน้องธาราค่ะ
อืมอายุเท่าไหร่คะ
สามขวบสิบสิบ
สามขวบจะสี่ขวบแล้วอืม
เฮ้ย
อืมไหนนับ ตอนนี้อยู่
น้ำไหนกินได้
อันนี้กินได้ค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
เททุวัน
เจวันลองนับหนึ่งถึงสิบให้ฟังสินับได้หรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม หนึ่งกับสองได้สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแปด
เฮ้ย สุดยอดเลยค่ะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะสวัสดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องบัวชุมค่ะ ห้า หกขวบค่ะ
อ๋อ
ธันวาจะวันเกิดหนูขอให้ทุก ทุกคน ทุกคนรักพ่อนะคะ
ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ อ่าแล้วตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
อันนี้กินได้ไหม เคทีหนูบวกเลขได้
อ่าลองบวกเลขให้ดูดิ
สามหนึ่งสอง
เฮ้ย
เอ้ยอะไรนะ
หนึ่งบวกหนึ่งได้
หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้แปด
โอ้สุดยอดเลยค่ะ โอ้ ขอขอลาไปก่อนนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งโอ้บ๊ายบายค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
แปดหนูรักพ่อ
อ่า
เป็นไร
อ่ะไปกิน